วันนี้เราจะมาจับผึ้งกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ เราต้องไปจับผึ้งกัน อ้าวได้ผึ้งมาละ เอาผึ้งมาใส่ตรงนี้ให้ครบกี่ตัวเนี่ย5ตัวนะ ดูเหมือนว่าผึ้งเนี่ยจะให้น้ำผึ้งเรามาแล้วนะครับ โอเค เก็บน้ำผึ้ง เราจะได้น้ำผึ้งมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาขายได้25 บาทเองนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะมีแบบซื้อตาข่ายใหม่ด้วยนะอุ้ยผึ้งนี้ยังไม่เคยมีนะเนี่ย ลองจับดิ อุ้ยจับไม่ได้ว่ะ เรามีเน็ตที่ดีกว่า อ่ะ ลองจับดูสิ อ๋อ มันมีซื้อดอกไม้ไปปลูกเลยนะคุณผู้ชมนะดูดิ มันมีให้เราอัปเกรดด้วยว่ะ พอเราอัปเกรดแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงผึ้งได้เยอะขึ้นนะครับ เราเพิ่งจับผึ้งตัวนี้มา เอาใส่ไป โอเค เราลองอันนี้ไปจับผึ้งนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยอันนี้คืออะไร ผึ้งกระต่ายครับ ลองจับดู อุ้ยจับไม่ได้ว่ะ ผึ้งแมวอะ โอเค เฮ้ยแล้วผึ้งรังนี้มันหายไปไหนวะ มันไปไหนเนี่ย เฮ้ยผึ้งตัวนี้มันหายว่ะ เฮ้ยแล้วไอ้นี่มากระโดดอะไรใกล้ผมวะเนี่ยเหี้ยต้องการอะไรนม คือเน็ต uncommon มันจับได้แค่ผึ้งกากๆว่ะ มันจับได้แค่ bee ธรรมดาเนี่ย โอเค ประเด็นคือแม่งใช้ครั้งเดียวแล้วแตกด้วยนะ แม่งโคตรแย่ คือมันใช้ครั้งเดียวแล้วแตกเลยนะ ดูดิเฮ้ย เราเอาผึ้งแมวมาใส่ดีกว่า นี่ผึ้งแมวผึ้งแมว โอเค โอ้โห คือ1กล่องเนี่ยเลี้ยงผึ้งได้แค่1ตัวนะ แล้วประเด็นคือผึ้งตัวนี้มันหายไปไหนวะเหี้ยแปลกๆแล้ว เราสามารถขายผึ้งได้ปะวะ โอ้ มันมีไข่ฟักเองด้วยนะ จับผึ้งต่อดีกว่านะครับนะ ซื้อนี่อันนี้ ซื้อแต่อันนี้ดีกว่า เราอยากหาผึ้งที่เรายังไม่เคยจับนะหุย bunny bee ตัวเรืองแสงว่ะหุยจับไม่ได้เหรอ มันเป็นระดับ rare ว่ะหุยจับไม่ได้ครับหุยนี่ไงอะไรเนี่ย โอ้โห Pirate Bee ครับระดับ epic เราต้องจับพวกแมวกับหมาว่ะ ตอนนี้เราจับได้แค่ผึ้งแมวผึ้งหมานะ เนี่ยผึ้งแมวเนี่ย uncommon จับมา โอเค เฮ้ยมัน bug อีกแล้วว่ะ เนี่ยมันชอบ bug ผึ้งหายไปว่ะ เอาน้ำผึ้งมาขายครับ700 กว่าบาทนะ จะบ้านะครับนะ มันน่าจะขายผึ้งได้ว่ะ มันเอาผึ้งไปขายยังไงวะ เราลองซื้อดอกไม้มาปลูกดีกว่านะครับ200 บาทเองเนี่ย เราต้องปลูกตรงไหนเอ่ย นี่เหรอ ปลูกตรงสวนนี่เหรอ ลองปลูกเลย ปลูกไม่ได้ ปลูกตรงไหนนี่เหรอ Plant follow in the wild ก็นี่ไง wild เนี่ยไอ้ที่มันคือป่าหรือเปล่า นี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่นี่เหรอ ไม่ได้แล้วกูซื้อมาทำไมเฮียปลูกตรงไหนเนี่ยอ๋อไอ้เฮียไปเมื่อกี้กูไปปลูกบ้านคนอื่นนะครับ นี่แหละ เอ้า ก็ไม่ใช่นี่หว่า ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง ปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ทางแม่มันนะตรงนี้คืออะไรอ่ะ Queen Bee ลองนั่งสิ นั่งไม่ได้ครับ คุณไม่ใช่ผึ้ง อ้าว ผึ้ง เก็บน้ำผึ้ง เราจะรวยกันแล้ว เราจะ เอ้ย นี่มันชอบซื้อเองเว้ย เกมแม่งเกรียนนะเว้ย อารมณ์แบบว่าบังคับซื้อไอ้สัตว์ เอาแมวใส่ไป เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเกมแม่งเกรียนเว้ยดูดิ อารมณ์แบบว่า คือถ้าเราจะเก็บน้ำผึ้งอ่ะ เราต้องเสียตังค์ซื้อสล็อตเพิ่มด้วย แม่งซื้อ auto ดูนะ ลองกดดูนะ ปึ๊บ กูจะบ้าเกม มีเบ็ดมาขายหรือยัง โอ้โห เบ็ด rare แม่ง เบ็ด rare ไม่มีในสต็อกเลยครับ แล้วเราลองซื้อไข่มาฟักดีไหมแล้วเราลองซื้อไข่มาฟักดีไหม เนี่ยเรามี300 บาทนะซื้อสักฟองนึงเอาไข่วางไว้ที่ไหนเอ่ยนะหรือว่าเอ้ยไข่วางไว้ตรงนี้เปล่าวะเนี่ยใช่ไหมลองใส่ไปเลย ไม่น่าใช่นะครับนะวางไม่ได้ว่ะต้องไปวางที่ไหนอ่ะกูซื้อไข่มาแล้วกูฟักไข่ยังไงเราต้องไปวางตรงไหนอ่ะมันไม่บอกเราด้วยนะเว้ยแบบอารมณ์แบบเฮ้ยซื้อไข่มาแล้วซื้อเมล็ดมาแล้วไปวางที่ไหนหรือว่าเราต้องไปถามเจ้าของว่ะผมว่าเราต้องไปถามคนขายว่ะ You can only plant them in the wild ให้กูไปไว้ไหนไหนป่ามึงไอ้กูต้องไปป่าไหนเนี่ยไหนป่ามึงวะเฮียเราต้องไปป่าไหนวะคุณผู้ชมเฮ้ยกูอย่างเซ็งเลยว่ะผึ้งแม่งก็บั๊กไอ้เฮียแล้วดู กูจะเก็บน้ำผึ้งอันนี้กูต้องเสียตังค์อีก250ดูนะ เรียบร้อยครับผม สุดยอดเกมเอาไปขายไอ้เหี้ยเกมคุณภาพนะครับนะเน็ตก็ไม่มีให้กูไอ้เหี้ยกูอยากได้เน็ตอันนี้เนี่ยหรือว่าเราต้องมาปลูกตรงนี้ไหมเราลองปลูกไหม ตรงนี้ไม่ใช่ป่าเหรอ เนี่ยกูเดินอยู่ในป่าผึ้งนะเนี่ยเดี๋ยวป่าอยู่ไหนเฮียเดินหาป่ากันผู้ชมเดี๋ยวลองไป summer map ดิมันมีอีเวนต์อยู่นะลองไปดิเฮ้ยที่นี่คืออะไรไม่รู้ว่ะผู้ชมดิเฮ้ยเป็นอีเวนต์อะไรวะเฮ้ยผึ้ง common เรามาซื้อก่อนเราซื้อก่อน เราควรซื้อนี่ไปสักหน่อยนะผมว่าแม่งมีผึ้ง rare ๆเต็มเลยผู้ชมมันมีผึ้งดีๆเต็มเลยอ่ะมันมีผึ้งลวดลายหลากสีสวยงามเยอะมันมีผึ้งสวยๆเยอะเลยครับเนี่ยผึ้ง common เนี่ย bucket bee เว้ยเก็บได้ปะ ได้ด้วยครับผมอุ้ยปานิโมเฮ้ยเราต้องหาผึ้งที่มันไม่ซ้ำกันนะผมว่าเราอยากได้ผึ้งหลายชนิดหน่อยอ่ะมีอะไรที่กูจับได้ไหมเอางี้ดีกว่าเฮ้ยดูดิเจอผึ้ง อะไรไม่รู้นะคุณผู้ชมดิ เค legendary ครับผมเรืองแสงมาเลย เราได้แค่ bucket bee ว่ะแล้วผึ้ง uncommon ไม่มีเหรอวะแต่ bucket bee นะครับนะ มันไม่มีผึ้งระดับ uncommon ให้กูจับเลยว่ะใช้ point แลกได้แน่ดูดิ มันให้เรามาเก็บ point ในนี้เว้ยแล้วก็เอามาแลกเป็นของรางวัลนะครับกลับแล้วกันไอ้กูกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านหาตังค์ดีกว่าคุณผู้ชมโอเค เก็บน้ำผึ้ง ดูดิไอ้เหี้ยมันซื้อเองแหละมันจะ restock อีก6 วิกูมายืนรอเลย rare nest เนี่ยกูยืนรอเลยมา โอเคซื้อหมดตัวกูซื้อหมดหน้าตักนะครับเราได้ rare nest มาแล้วผมว่าเราเอา rare nest เนี่ยไปจับใน summer map ดีกว่านะครับนะเพราะไม่ได้ผึ้งที่น่ารักกว่า rare nest มันได้อะไรวะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นนีโม่ไหมเราจะตามหาปลานีโม่นะครับนะ เรียบร้อยได้มาหนึ่งตัว ว่าเดี๋ยวเราเอา rare nest เนี่ยมาจับผึ้งที่นี่อีกสักหน่อยแล้วกันนะแบบนี้มันมีผึ้ง rare คือตัวอะไรวะเนี่ย ผึ้ง rare น่าจะเป็นผึ้งนี่ปะอุ้ยนี่ผึ้ง epic ว่ะผึ้งกระต่ายครับโอเคเรายังไม่มีผึ้งกระต่ายนะสวยเราได้ไข่มาจากอีเวนต์การออนไลน์นะครับแต่เราจะฟักไข่ยังไงวะ เอ้าก็วางไว้ตรงนี้นี่เอ้าแล้วทำไมไข่นี้มันวางไม่ได้เอ้าอะไร เหลือจะเชื่อเกมนะครับอย่าบอกว่าปลูกผักตรงนี้นะ ไม่ใช่นะมันต้องไปปลูกที่ป่านะครับ มา จะได้ผึ้งอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นผึ้งใช่ไหม ผึ้งมันออกจากไข่อะเฮ้ยได้ผึ้งระดับ elite ว่ะไม่รู้ดีหรือเปล่าวะดีปะวะดูดิ เชี่ยคุณผู้ชมดูดิเราเอาผึ้งนั้นไปใส่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยแบบว่า เท่ๆเลยอะ เฮ้ย เอามาใส่ตรงนี้ได้ว่ะเงินเรามาเงินเรามาเงินกูเริ่มมีเงินยินทองใช้ไปติงอาณาบัตรเท่านั้นที่ทำให้เธอนั้นโบยบินครับพอเช่นะมาชินชินชินเฮ้ยเหมือนผมเจอผึ้งแลในสวนธรรมดาว่ะ ผึ้งระดับ epic เฮ้ย ผึ้ง cyberpunk ว่ะนี่เราทำยังไงกับมันได้บ้างเนี่ย เราไม่สามารถเอาผึ้งขายทิ้งได้เหรอวะดูดิเกมมันผมไม่ชอบเกมตรงที่แบบคือผมจะเก็บแค่น้ำผึ้งอะแต่มันบังคับซื้อคือเราต้องเสียตังค์เพิ่มทำไมก็ไม่รู้กูจะเก็บตังค์คือต้องหามุมที่มันเก็บน้ำผึ้งแล้วมันไม่โดนอะไม่ได้ว่ะเฮ้ยทำไมเกมมันถึงจะเป็นอย่างนี้วะเนี่ยแล้วกูจะเก็บน้ำผึ้งอันนี้ยังไง ต้องยอมว่ะ โอ้โหเฮ้ยตังค์กูก็ไม่ค่อยมีแล้วจะเก็บตังค์ซื้อของผู้พัฒนามึงช่วยเช็คเกมมึงด้วยนะไอ้สัตว์ทำไมเราเอาผึ้งมาขายไม่ได้วะเฮ้ยกูอยากขายไอ้เหี้ยนี่ได้ไหมไม่ได้นะครับมันมีราคานะเว้ย แต่มันขายไม่ได้อ่ะขายอ๋อขายได้ว่ะดูสิเราได้ฟองนี้คืออะไรอุ้ยได้เป็น butterfly ว่ะ butterfly เพชรเอามาทำอะไรได้วะเนี่ยอันนึงมันให้น้ำผึ้งเราได้ปะหรือว่าเราต้องมาใส่ตรงนี้อีกเหรอลองใส่ตรงนี้ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นระดับ elite เท่านั้นว่ะตรงเนี้ยและตรงนี้คือแบบว่า กูเอามึงมาใส่เนี่ยคือได้อะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะคือบินโชว์สวยงามสวยหรูเหรอแล้วมึงนี่กูต้องทำไงเนี่ยปล่อยบินเล่นในบ้านเหรอ อ๋อปล่อยมันบินเล่นได้ครับผมเราลองเอาผึ้งนี่มาดินี่มานี่นี่มึงอะ เราเอามาใส่นี่ได้ไหมใส่ได้ปะ ใส่ไม่ได้ว่ะแต้มเรามี70แต้มแล้วว่ะโอ้โห70แต้มเองเหรอ อุ้ยเอาจริงๆนะ70แต้มเนี่ยเราแลกไข่ ocean ได้ว่ะฟักไข่เลยได้มา2ฟอง โอเคหวานเจี๊ยบผมเก็บผึ้งตัวนี้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าเกมมันอ๋อ เราก็ใช้เมาส์ดิเฮ้ยยังโง่ตั้งนานโอเคแต่ทำไมกูต้องมาใช้เมาส์ นะครับเราจะได้สัตว์เป็นอะไร คราวนี้นะครับ elite อีกก็เปล่าเฮ้ยหรือว่ามันมีแต่ตัวนี้วะเนี่ยชักไม่แน่ใจแล้วว่ากูดวงดีหรือว่าไข่มันมีแต่อันนี้นะครับ เฮ้ย ว่าแปลกๆละเราเอามันปล่อยในห้องนี้ไม่ได้เลยนะแปลกๆแล้วนะกูเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว ได้มา3ตัวแล้วนะครับนะ อ๋อนี่ไง โอเคมันผลิตน้ำผึ้งเว้ยแล้วก็น้ำผึ้งมันจะมาอยู่ในนี้เว้ยไอ้พวกเนี้ยโอเคเราลองเก็บมาดิอ่ะ โอเคเราได้มา4อันว่ะ ลองขายดูดิอ่ะ โอ้โหเหี้ย600กว่าบาทโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้ละกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งจอได้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ